เพิ่นที่เพิ่น เพิ่นมาซื้อ อั่น วัวเรานี่ เพิ่นมา ฮอดหน้าคอกเลยบ่ครับ หรือว่าจั่งใดครับ วิธีการซื้อขายของพี่เดช
ที่การซื้อขายพวกนายฮ้อยเพิ่นจะมาถามถามซื้อว่าขายบ่
ครับ
ถ้าขายตัวใดเพิ่นก็ให้มาเบิ่งจั่งซี้ครับ
ครับ
เรามาขายมาเบิ่งเองฮอดหน้าคอกเลย
อืม ครับ
คุยตกลงกันหน้าคอกเลย
ครับ
บางทีเจอเราอยู่ทุ่งอยู่ไสเพิ่นก็ถามว่าถ้าขายบ่ตัวใดก็ชี้ให้เบิ่ง
โอ
ถ้าตกล้งราคากันได้คือว่าขายแล้วเขาจะมาจับอยู่หน้าคอกเองนะ
ครับผม
ประมาณนี้
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าส่วนมากนี่สิมาซื้อกันหน้าคอก
ครับ ส่วนใหญ่ตัวที่ปล่อยนี่จะเป็นลักษณะใดครับพี่เดช เป็นวัวตัวใดครับ
ส่วนส่วนมากที่ปล่อยนะที่ว่าปล่อยทุกปีมักจะเป็นงัวผู้น้อย
ครับ
มีน้องหนึ่งที่เริ่มปล่อยละ
ครับ
ครับแล้วก็มีงัวที่คัดออกงัวที่มันแก่แล้ว
ครับ ครับ
แบบบ่ทันบ่อยากเอาไว้ซี้นะย้านมันมีปัญหาทีหลัง
ครับ
ขายแม่ลูกไปประมาณนี้ครับ
อืม แม่ท้องล่ะครับ
แล้ว
ขายบ่ครับเคยมีคนมาถามบ่ครับ
แม่ท้อง ส่วนมากแม่ท้องก็ถามแต่ส่วนมากที่บ่ค่อยขายงัวท้องที่ให้คลอดก่อน
ครับ
แล้วไผไว้ก็ค่อยว่าคุยกันเอา
โอ
ประมาณนี้ครับ
้ เรา เราสิดูแลให้ ให้ก่อนในช่วงต้น
ให้ อ่าแต่ว่า
ครับ
ที่บ่ขายท้องติดไปซี้นะ
ครับ
คือขายแบบคลอดแล้วมัก
อืม
งามบ่ ค่อยขาย
ก็ถือว่าเป็นหลักประกันของคอกเรานำไปในตัวเนาะพี่เนาะ
ตกลงราคากันได้ ครับ
แบบว่าเออ
แม่น
ๆ เป็นท้องชัวร์ คลอดออกมาแข็งแรงชัวร์จั่งปล่อยจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ค่อยปล่อยให้เขาว่ามักบ่มักก็เออโอเคเอาตกลงราคากันได้ก็เอาไป
โอ้ เออๆๆก็เป็นแนวคิดที่ดีครับ แม่นอยู่ครับ เพราะว่าบางคนก็ขายแม่ท้องไป สุดท้ายก็บ่ถูกใจบ่พอใจกัน ก็มีปัญหากันคือเก่าเนาะพี่เนาะ
ทีนี้ปัญหาว่าท้องท้องเอ้ามันคือท้องพอนี่เอ้ามันคือบ่พอนี่บ่แม่นแต่ไปออกมาเป็นงัวไทยจั่งซี้
เออ ครับ
ประมาณนี้
คือให้เห็นตัวจริงไปเลยเอา จั่งเอาไป
ครับ
จั่งมายกมาไป
แม่นจั่งแม่นั่นสมมุติ
ครับ
สมมุติแม่เขียวกินนมอยู่นั่นอ่านั่นนั่นแม่มันลูกมัน
อาครับ ครับ
งามบ่อ่าสมมุติมันฮ้องว่าสามสี่หมื่น
ครับ
ก็พอใจซื้อก็เอาไปประมาณนี้ครับ
ครับ อืม ครับผม อาหารการกินให้กินอิหยังแหน่ครับ หลักหลัก
อาหารกินบ่หลายดอกครับหลักๆคือคือหญ้าล่ะหลักหนึ่งละหญ้า
ถ้าอยู่ในคอกนี่ครับ ครับ อืม
เสริมคือมีเฟียง
ครับ
ซังข้าวโพดนี่แต่ละปี
ครับ
เสริมไปเพราะว่ามันหน้าแล้ง
ครับ
ที่ปล่อยก็หากินแทะเล็มหญ้ามันก็ได้กินอยู่
ครับ
แต่ยี่บ่อิ่มคือหน้าฝน
อืม
เพราะหญ้ามันสั้น
ครับ
มันก็พอได้กินแบบเขียวๆจั่งซั้นครับประมาณนั้นแหละ
ครับผม
ตามไร่ตามทุ่งอะก็พอกินฟางไปกินอะไรไป
ปกตินี่ระหว่างข้างนอกกับอยู่คอก เขาสิอยู่ข้าง ข้างนอกกับอยู่คอก เขาอยู่ข้างนอกหลายกว่าบ่ครับ ตอนนี้
ถ้าพูดถึง
เวลาอยู่ในคอกนี่ครับ
ระหว่างอยู่ข้างนอกกับอยู่ในคอกอยู่ข้างนอกคอกหลายกว่าอยู่ในคอก
ครับ
อยู่ในคอกเฉพาะกลางคืน
ครับ
เพราะว่ากลางคืนมันยุงมันหลายมันเข้าไปหาซุ่มกัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ก่อไฟให้แล้วเอามุ้งลง
ครับ
ให้มัน
แต่กลางวัน อ่า พี่เดชก็ปล่อยออกข้างนอกจั่งซี้บ่ครับอืม
ครับ เช้ามาถึงว่าอยู่ถึงว่าหน้าฝนได้ก็คือเก่า สามารถแบบไล่ออกมาเลย
ครับ
เพราะว่าให้อยู่เฉพาะกลางคืนในคอก
มันมีผลต่อความคงทนแข็งแรงของวัวนำบ่ครับ เวลาอยู่ข้างนอกนี่ครับพี่เดช
มันจะอยู่แฉะหลาย ท่อนไม้มันก็แฉะหลาย มันก็บ่มักแฉะ
อ๋อ ครับ
เกิด เกิด เกิดโรค เกิดผ้าปากประมาณนี้อะครับ
อืม
บ่แห้งเดะครับ
ออกมาจุดโล่งโล่งดีกว่าเนาะ
ครับที่โล่งๆถ่ายเท
ครับ
อากาศ
อา
มันจะได้
เป็นการดูแลสุขภาพวัวไปในตัวนำ
ครับ แม่น
ครับผม เอา
อากาศถ่ายเท
ครับ สิปล่อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ เดี๋ยวสิถ่ายเอตอนปล่อยให้
ครับครับ
เอฟ ซี เบิ่งพอดีครับพี่น้อง โอ้ ดีครับ มาช่วงปล่อยพอดี ครับ
ก็อยากให้เบิ่งพวกกันอยู่ ถ้าว่าเพิ่นยังบ่ปล่อยพาไปเบิ่งให้เขา
ครับ
มันก็ได้อยู่ เพราะว่าเขาได้กินมันกับข้าวโพดแล้วเขาสิบ่ล้นเท่าใด
ครับ ครับ
แล้วอากาศมันก็บ่ร้อนนำมื้อนี้
ครับผม ครับ อืม
อากาศดีมันเลยบ่ล้น อากาศมันเย็น
ครับ ครับ ๆ เอา สุดท้ายนี้ครับ อ่า ให้พี่เดชฝากคอกไว้แหน่ครับ อ่า แจ้งพิกัดพี่น้องเราแหน่ครับว่า เผื่อเพิ่นสนใจมาเบิ่งหน้าคอก
คอก
อยู่ทางใดครับ พิกัดที่ตั้ง
คอกก็พิกัดก็อยู่บ้านสะเพ็ง
ครับ
หมู่สอง อำเภอสูงเนิน ตำบลสูงเนิน เรานี่แหละครับ
ครับ นครราชสีมาเรานี่เนาะครับเนาะ
ครับ บ้านเรานี่แหละครับ
ครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้แหน่ครับพี่เดช
เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าสี่ หกเก้าเก้าห้า
ครับผม
ครับ เดชครับ
ติดต่อได้ตลอดเนาะครับเนาะ
ครับได้ตลอดครับผมครับ
มาเบิ่งหน้าคอก มักตัวใด
ครับ
เห็นตัวใดในคลิป มักตัวใดก็มาคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับ คุยกันมาเบิ่งเอา
ครับ
ครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ทันได้ปล่อยหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าให้มันคลอดก่อน เบิ่งลูกมันก่อน
ครับผม นี่ครับก็เป็นวิธีการบริหารจัดการคอกวัวของพี่เดชเนาะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งวัวคอกนี้จะเฟรมหนาเฟรมใหญ่ก็ผลจากการ ผลจากพันธุกรรมที่ อั่น วัวตัวพ่อได้ถ่ายทอดมาหาลูกนะครับเนาะ ล่าสุดก็คือปล่อยไปแล้วเนาะครับพี่เดช ปลายปีที่แล้ว
ครับปล่อยไปแล้วครับ
ครับผม โครงการเร็วเร็วนี้เนาะครับเนาะ สิเอาตัวใหม่เข้ามา
ครับ โครงการครับนี่แหละมาปีนี้แหละครับจะหาไว้อยู่
ครับผม
หางัวรุ่นๆไว้
ครับ โอเคครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ทางช่องวิถีพาไปก็ขอบคุณพี่เดชนะครับที่ได้สละเวลามาอั่น
ครับ ครับ
แชร์ประสบการณ์การเลี้ยงวัวให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ช่องวิถีพาไปได้รับชมครับผม
ครับ
ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ